สวัสดีครับผม HengPLAY ครับ ในวันนี้เฮงรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น A5 แล้วก็ A7 ของปี 2021 นะครับ ซึ่งก็ได้แบ่งเป็น 3 รุ่นย่อยครับ มี Galaxy A52 Galaxy A52 5G แล้วก็ Galaxy A72 นะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดกันแบบ ละเอียดเลยนะครับ ก็โดยรวมแล้วทั้ง 3 รุ่นก็จะมีเทคโนโลยีสุดพรีเมียมจากรุ่นท็อปใส่เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รุ่น A52 ก่อนเลยนะครับ A52 เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ Full HD Plus เป็นหน้าจอแบบ Infinity O ก็คือเป็นจอที่ เจาะรูกล้องอยู่ตรงกลางนะครับ รูกล้องเนี่ยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 3.34 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะทำให้เหลือพื้นที่ใช้งานจอที่ 83.9% เลย ถือว่าเป็นจอที่ดีกว่า Infinity V และ Infinity U นะครับ และที่ดีก็คงจะดีไปกว่า จอที่เป็นรอยบากอยู่ด้านบนแน่นอนครับ ในส่วนของตัวจอเองนะครับ ก็ จะให้ความสว่างมากๆนะครับ จนถึง 800 นิตเลย ก็ ว่าง่ายสว่างสู้แสงแดดนั่นเอง โดยที่จอของ A52 นะครับ จะมาพร้อมกับ refresh rate ที่ 90 Hz ก็ถือว่า ภาพเนี่ย ลื่นไหลเคลื่อนไหว ดูเนียนตามากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เคยได้แจ้งไว้ว่า มือถือทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ 60 Hz แต่ตัวนี้จะ ให้ถึง 90 Hz นะครับ ก็ดีกว่าเดิมถึง 1.5 เท่านั่นเอง คือปริมาณ refresh rate ของ LED ถึงแม้ตัวเลขจะน้อยกว่าแต่ให้ผลดีกว่า LCD นะครับ ตัวแบตเตอรี่ของ A52 นี้นะครับ ก็จะให้แบตมากกว่าของเดิม ของเดิมเนี่ยทำไว้ที่ ตัว A51 เนี่ยทำไว้ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้ให้ถึง 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ ก็มากกว่าของเดิมตีเป็นอัตราส่วน 8 ต่อ 9 ส่วนเลยนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีรองรับระบบ fast charge ที่ 25 วัตต์ 25 วัตต์ สามารถ ที่จะชาร์จไฟได้อย่างเร็วมากขึ้น สามารถชาร์จเต็ม 50% ภายใน 30 นาทีนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยประหยัดแบตได้มากขึ้นด้วยนะครับ ก็คือ Adaptive Power Saving นั่นเอง มาต่อกันในส่วนของตัว Body นะครับ ตัวเครื่องภายนอกนะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆ ตัวนี้เนี่ยให้กระจกด้านหน้าเป็น Gorilla Glass 5 นะครับ ซึ่ง Glass 5 เป็นกระจกที่เคยใช้ในรุ่นท็อปอย่าง Galaxy Note 9 มือถือทั่วไปคือ Gorilla Glass 3 นะครับ ตัวนี้เป็นถึง Glass 5 ให้คุณสมบัติที่มีความแข็งแรง ทนรอยขีดข่วนได้ดียิ่งขึ้นครับ ตัวขอบเครื่องจะเป็นอลูมิเนียมเฟรมนะครับ ด้านหลังจะเป็นพลาสติกเกรดดีครับ ก็คือโพลีคาร์บอเนตนั่นเอง ที่เราเคยเห็นกันอย่างแพร่หลายนะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุยอดนิยม มีความคงทนสูงครับผม โดยที่เจ้ารุ่นนี้นะครับ ผิวสัมผัสด้านหลังเนี่ย เป็นผิวแบบด้าน ตัวนี้เดี๋ยวต้องรอเจอของจริงอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิป Unbox ให้ดูนะครับ ทีนี้ครับเจ้าตัวนี้เนี่ยได้เทคโนโลยีสุดพรีเมียมเพิ่มเติมเข้ามา อย่างเช่นระบบกันน้ำเป็นมาตรฐาน IP67 นะครับ ก็ใกล้เคียงกับรุ่นพี่ของเขา อย่างเช่นพวกตัวท็อปๆเนี่ยก็จะเป็น IP68 นะครับ IP68 คืออยู่ในระดับน้ำลึกได้ไม่เกิน 1.5 เมตร นานไม่เกิน 30 นาที แต่ IP67 เนี่ยก็จะอยู่ที่ลึกไม่เกิน 1 เมตร นานไม่เกิน 30 นาทีนะครับ ทั้งนี้แล้วมาตรฐานเหล่านี้เนี่ยที่ใส่เข้ามาเนี่ยจริงๆเอาไว้แค่ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ อย่างเช่นน้ำหกใส่ปัญหายอดฮิตเลยก็ตกใส่โถส้วมนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าตกแล้วมันก็ล้างน้ำได้นะฮะไม่พังนั่นเอง มีโอกาสพังน้อยกว่าเครื่องที่ไม่มีมาตรฐานกันน้ำนั่นเองครับ ตัว A52 นี้ก็จะมากับเทคโนโลยีสุดพรีเมียมอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือลำโพงคู่ มือถือทั่วไปเวลาเราเล่นไฟล์มีเดีย มันจะออกแค่ลำโพงใหญ่ลำโพงเดียว แต่ตัวนี้คือสามารถใช้ลำโพงที่เราคุยโทรศัพท์ตัวบนนะครับ เป็นลำโพงตัวที่ 2 ได้นะครับ เวลาเราเล่นไฟล์มีเดียต่างๆ มันก็จะให้ทิศทางของเสียงที่ดีมากขึ้น เป็นรูปแบบสเตอริโอนั่นเองครับ ให้กล้องมาทั้งหมด 5 ตัวนะครับ หน้า 1 หลัง 4 พร้อมกับด้านหลังก็จะมีแฟลชนะครับ กล้องหน้าก็อยู่ที่ 32 ล้านนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 4 เลนส์เหมือนเคยนะครับ ก็จะมีเลนส์หลักที่ความละเอียด 64 ล้าน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเพิ่มมากกว่าของเดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยความละเอียดสูงสุดทำไว้ที่ 48 ล้าน แต่ตัวนี้ทำไว้ที่ 64 ล้านเลย ก็สามารถที่จะถ่ายเพื่อเก็บรายละเอียดได้เยอะ แล้วเราสามารถซูมเข้าไปเก็บภาพเล็กได้นะครับ ทีนี้เลนส์ที่ 2 ก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide ครับที่ 12 ล้านนะครับ อ๋อ ลืมพูดไป เมื่อกี้ตัวกล้องหลักนะครับที่ 64 ล้านเนี่ย เทคโนโลยีพรีเมียมที่ใส่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ระบบ OIS ครับ เป็นเทคโนโลยีกันสั่นของตัวกล้องนะครับ เป็น OIS ตัว Auto Focus นะครับ ก็ ข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราถ่ายรูปนะครับ ถึงแม้ว่าตัวโฟกัสจะไม่นิ่ง หรือมือเราอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ ตัว กล้องก็ยังสามารถที่จะ จับภาพออกมาได้คมชัด กว่าที่เคยครับ ปกติเทคโนโลยี OIS นะครับ เคยถูกใช้มาในรุ่น S และ Note ประมาณ 5-6 ปีได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นก้าวแรกเลยที่นำลงมาใส่ในรุ่น A ครับผม ตัวต่อไปครับก็จะเป็น เลนส์ depth ที่ 5 ล้านนะครับ เลนส์ depth ก็เอาไว้หน้าชัดหลังเบลอถ่าย เพื่อละลายฉากหลัง ตามที่เราต้องการพร้อมกับเอฟเฟกต์ ถึง 4 แบบด้วยกันนะครับ เลนส์ที่ 4 ก็จะเป็นเลนส์ macro นะครับ เลนส์ถ่ายระยะประชิดนั่นเอง เลนส์ macro ก็อย่างที่เคยได้พูดกันไว้ครับว่าเป็นเลนส์ที่เอาไว้โฟกัสระยะใกล้ ประมาณ 3-5 เซนนะครับ โดยที่การจัดเลนส์กล้องนะครับ เขาก็ปรับดีไซน์ให้ มีความกระชับมากขึ้น จัดโครงสร้างของตัวฝาครอบชุดกล้องแล้วกัน ให้มีขนาดเล็กลง ดูดี ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว performance นะครับ ตัวประสิทธิภาพของตัวเครื่องใช้เป็น Snap 720G แล้วก็ตัว GPU ครับ กราฟิกการ์ดเนี่ยจะใช้เป็น Adreno 618 นะครับ จะมี ROM อยู่ 2 ขนาดก็คือ 128 จิก และ 256 จิกนะครับ ส่วน RAM ก็จะมีตั้งแต่ 4 6 8 ส่วนเขาจะวางขายรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวรอชมมันอีกทีหนึ่งนะครับ A52 ที่เป็นตัว 5G นะครับ ตัวนี้ให้ refresh rate สูงสุดที่ 120 Hz นะครับ ทุกตัวนะครับจะมีระบบป้องกันแบบชีวมาตรก็คือใช้ร่างกายในการสแกนเนี่ยมี 2 แบบก็คือการสแกนด้วยใบหน้า และสแกนด้วยลายนิ้วมือที่ถูกฝังไว้ใต้จอนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Snapdragon 750G นะครับ แล้วมาต่อกันที่รุ่นสุดท้ายกันบ้างอย่าง A72 นะครับ เดี๋ยวก่อนดีกว่า เดี๋ยวขอ พักเบรกแป๊บหนึ่งช่วงจังหวะนี้รบกวนเพื่อนๆช่วย กด Subscribe ให้สักหน่อยนะครับ ขอรบกวนเวลาสักนิดเดียว นี่กดตรงนี้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ ถ้าเป็นมือถือนะครับ ก็ดึงจอด้านล่างขึ้นมาได้เลยครับผม แล้วกด Subscribe ให้หน่อย กดติดตามให้หน่อยนะครับ รบกวนหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีรูป ไอคอนผมโชว์อยู่ตรงนี้ สามารถกดเพื่อกดติดตามได้นะครับ หากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาต่อกันเลยด้วยรุ่น A72 นะครับ A72 เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ Full HD Plus เช่นกันนะครับ เหมือนกับ A52 เลย เพียงแต่ว่าขนาดนั้นใหญ่กว่าครับ ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ตัว A72 นี้เองก็ให้แบตมากถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยครับ นอกจากจอใหญ่แล้วได้แบตเยอะด้วย มีระบบช่วยประหยัดแบตนะครับ ในส่วนของตัว body นะครับก็ เหมือนกับ A52 เลยทุกอย่าง ตัวขอบเป็นอลูมิเนียม frame ข้างหน้าเป็นกระจก Gorilla Glass 5 ด้านหลังเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เป็นแบบผิวด้านเช่นกัน CPU ก็ตัวเดียวกันครับ เป็น CPU Snapdragon 720G นะครับ โดยรวมทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ย speed CPU เนี่ยแทบจะไล่เรียงกันเลย แทบจะเหมือนกันเลย ตัว ROM ก็มีให้เลือก 2 ขนาดเช่นกันครับ อยู่ 128 จิกแล้วก็ 256 จิก แล้วก็แรมเนี่ยมันก็จะเป็น 6-8 จิกนะครับ ตัวกล้องมี 5 ตัวเช่นกัน กล้องหน้า 32 ล้านเช่นกันครับ กล้องหลัง 4 ตัวเนี่ยมีตัวหนึ่งเปลี่ยนไปครับ เลนส์หลักครับเหมือนเดิมละเอียดเท่าเดิมครับ แต่ว่าเพิ่มเติมเทคโนโลยี OIS คือระบบกันสั่นของกล้องนะครับ ที่กล้องหลักเลย กล้องหลักมาพร้อมกับความละเอียด 64 ล้าน แล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านครับ ทีนี้กล้องตัวที่ 3 ก่อนหน้านี้เนี่ยในรุ่น A52 จะเป็นเลนส์ Depth เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ แต่เจ้าตัว A72 เนี่ย ให้เป็น เลนส์ tele นะครับ ก็ เป็นเลนส์ซูมนั่นเอง เป็นเลนส์ซูม 3 เท่า ซึ่งปกติเลนส์เหล่านี้ถูกใส่ไว้ในรุ่นท็อปอย่าง S กับ Note เท่านั้นนะครับ ไม่เคยเอาลงมาใส่รุ่น A หรือรุ่นที่รองลงมาเลย โดยที่เลนส์ซูม 3 เท่าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการซูมแบบภาพไม่แตกนะครับ หรือที่เรียกกันว่าซูมเลนส์ Optical Zoom นั่นเอง แต่ถ้าซูมแบบ digital zoom ในของ Samsung เนี่ยใช้ชื่อว่า Hybrid Zoom นะครับ ซูมได้ไกลสุดที่ 30 เท่านะครับ ถ้ามือถือทั่วไป ที่เป็นกล้องเดี่ยวไม่มีเลนส์ซูมเนี่ย รู้สึกว่าจะซูมสูงสุดแค่ 8 เท่าเท่านั้นนะครับ ในตัว A52 อันนี้ก็อัปเกรดมาเช่นกัน ให้ระดับการซูมเพิ่มเป็น 10 เท่า นอกจากการถ่ายซูมแล้วครับ มันจะช่วยในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอให้ดูมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เลนส์ที่ 4 ก็จะเป็นเลนส์ macro 5 ล้านเช่นเคยครับผม มันจะมีสีให้เลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกัน ก็จะมีเป็นสี base อย่างเช่นสีดำ รอบนี้มาในชื่อ Awesome Black นะครับ Awesome White Awesome Blue แล้วก็ Awesome Violet นะครับ ในส่วนของเกณฑ์ราคานั้น A52 ครับ ตั้งไว้ที่ 11,999 บาทครับ และตัว A52 5G ตั้งราคาไว้ที่ 13,499 บาทครับ ตัว A72 อยู่ที่ 13,999 บาทครับ ในกล่องก็จะเป็นเข็มเปิดถาดซิมนะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จ หัวชาร์จ แต่สำหรับตัว A52 และ 52 5G เนี่ย หัวชาร์จที่ให้มาเป็น 15 วัตต์นะครับ เครื่องรองรับ 25 วัตต์ แต่ในกล่องให้เป็น 15 วัตต์นะครับ ในกรณีที่เราต้องการการชาร์จที่เร็วมากขึ้น เราจะต้องซื้อเป็นหัวชาร์จ 25 วัตต์มาใช้ครับ ส่วนตัว A72 นั้นก็ ในกล่องก็ มีเข็มเปิดถาดซิมครับ มีสายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จ 25 วัตต์มาให้นะครับ มีเหมือนกันแต่ให้หัวชาร์จ 25 วัตต์ครับ โอเค วันนี้จบกันเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอแล้วครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะ